นักร้องตำรวจเข้ากันนะ เข้ากันเหรอตำรวจทำงานเข้าเวรกลางวันนักร้องเนี่ย
อ๋อไม่คือประเด็นคือ ไอ้พวกเนี้ยมันคิดไอ้คนเนี้ยต้องคิดแบบว่าเราคบกันก่อนจะเล่น เอ็ม วี แบบเนี้ยคือไม่เคยรู้จักพี่เจมาก่อนเลยก่อนจะไปเล่น เอ็ม วี บอกเลย
และถ้าทุกคนคิดว่าจะชอบกันวันถ่ายเวียไม่ใช่เลยเพราะวันนั้นเนี่ยเจนนี่ไม่รู้สึกอะไรเลย
แม็ก
เจนนี่เครียดวันนั้นอะตอนนั้นยังไม่โสดไม่ใช่หรอยังมีผัวอยู่ใช่เมื่อก่อนมีตอนนี้ไม่มีแล้ว
โหไอ้พูดเม้นดีๆนี่เม้นให้เกียรติหน่อย ถ้าเม้นใช้ภาษาต่ำๆแบบนี้ออกไปไม่ชอบ
นี่
อยากให้พูดอยากให้คนอื่นพูดดีแต่ยังพูดแบบนี้มาเหรอฮะคนอื่นเหี้ยหมดตัวเองดีอยู่คนเดียวเหรอ
มีคนบอกว่าตำรวจเข้าเวรกลางคืนไปเล่นคอนเสิร์ต
อืม มันเที่ยวเหรอนะมันเที่ยวเหรอนะ
เจนนี่ดูมีความสุขขอบคุณค่ะใช่หนูมองว่าแค่หนูมีความสุขก็โอเคแล้วตอนนี้หนูมีความสุขมากค่ะ
ต้องการไปไหนวะมาดิซอสครับ
การกำลังเตะอยู
เปลือ
่การกำลังเตะอยู่ใส่หมวกคู่หรือเปล่าคุณตำรวจใจเย็นครับ
ใช่ ทำไมคุณก็มีข้อเสียผมก็มีข้อเสียอยากให้ดีก็เอาข้อดีมาแลกโอ้ใครดีมาดีกลับแค่นั้นแหละ
คุณตำรวจ
ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ที่น่ารัก
โหดๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้คุมอยู่
<laughs> อ๋อก็คือว่าถ้าคิดว่าแบบว่าตำรวจเป็นตำรวจแล้วหน้าหวานๆแบบนี้โจรไม่กลัวก็คือว่าอ๋อก็ต้องลองเจอดูอะครับ
นี่ถ้าเป็นโจรก็ไม่กลัวบอกเลยมาจับดิครับมาจับดิครับ
อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยิ้มดิยิ้มให้ดูหน่อย
มันยอดมาก
มาแล้วเหรอ
ลุกไปเอาเฮีย
เว้ยว่าอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
มันมีเอฟเฟกต์แจกฟรีนะใน Google ใน Google อ่ะเยอะแยะไปหาโหลดมาดูนะครับไว้เล่นเวลาไลฟ์ตลก
เม้นด่าได้พอเขาตอบกลับรับไม่ได้แบบนี้ก็ไม่เอา
ร้องเหรอกลับบ้านไปร้องไห้เหรอกับพ่อกับแม่ไปไป
ระวังตำรวจจะจับเป็นแฟน ก็มาดิครับ
ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้
พี่เจนนี่คบกับตำรวจไหมคะ
ยังค่ะ ตอนนี้ไม่มีแฟนเป็นตำรวจค่ะ อันนี้คือคำถามคือคบกับตำรวจไหม ถ้าคบแบบเพื่อนคบแบบพี่คบแบบน้องคบแบบให้คำปรึกษา ตอนนี้มีแน่นอนค่ะที่เป็นตำรวจ แต่ถามว่ามีแฟนเป็นตำรวจไหม ยังไม่มีค่ะ แต่
เราไม่รู้อ่ะอนาคตอ่ะ
โดนจีบอยู่
เออเล่นง่ายๆเออก็คือก็ก็ก็คุยกันนั้นก็จีบกันอยู่
เออตุกจีบอยู่ แต่ไม่ใช่แฟนทีนะคะถ้า
แต่ยังไม่คือเราต้องใช้เวลา
เออ ทุกคนคือจะให้ตัดสินใจคบกันแค่วันสองวันมันไม่ได้อ่ะ
ใจเย็น
คือมันต้องใช้เวลาทุกอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เลข เลขก้น
คนนี้อาจจะจีบอยู่สักวันไปคบกับคนนู้นก็ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยทุกคนให้มันถึงเวลานั้นแล้วแหละเจนนี่จะออกมาบอกทุกคนเองนะคะ สรุปคือยังไม่ได้มีแฟนเป็นตำรวจ
เออเดินไปห้องน้ำดิ
เดินเดินไปห้องน้ำดิ ยิวเดินไปห้องน้ำ
เดินไปห้องน้ำ
ได้ เออ กูงง ฉันละงงกับ เอฟ ซี เออ
ห้องน้ำผมอนามัย